เสื้อยืด ecoprint ผืนที่ห้า ไซส์ M นะคะ ผืนนี้ไซส์เล็กสเปคใครเอ่ยนะคะ เล็งไว้ได้เลย อันนี้รุ่นนี้ออกใหม่ล่าสุดเลยนะคะ เป็นงานห่มล็อกวูดค่ะ เป็นเนื้อผ้าโปโลนะคะ นี่ค่ะ อ่า อันนี้ผืนนี้ ผืนนี้จะเป็นพื้นสีเหลืองครีมนะคะ นี่ แต่ก็ห่มล็อกวูดสีเขาก็ยังโอเคอยู่นะคะ แล้วก็เข้มด้วย เพราะว่าธัญญาใช้ล็อกวูดเข้มพิเศษนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นสีของใบไม้ไปด้วยกัน ผืนนี้ลุ้นมากเลย เพราะว่าไม่รู้ว่าสีจะติดมากหรือเปล่า เป็นสีเหลืองอ่อน เพราะว่าเขาจะมีแค่ เอ่อ งานปักรูปม้าตรงอกแค่นิดเดียวนะคะ ก็เลยลองดูนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นว่าใบไม้เปลี่ยนสี สีจะเพี้ยนหรือว่าสีจะเป็นยังไง ลุ้นไปด้วยกันเลยค่ะ โอ้โห น่ารักตะมุตะมินี่คืออะไรเอ่ย มะรุมมะตุ้ม นี่ค่ะ มะรุมค่ะ มะรุมปกติเขาไม่ให้ ไม่ให้สีนะ แต่ห่มล็อกวูดปกติ ถ้าอีกสูตรหนึ่งจะเป็นสีม่วงนะ อันนี้เขา เป็นสีเหลือง เพราะว่าพื้นเป็นสีเหลือง ปกติจะเป็นพื้นจะเป็นสีขาวนะคะเนี่ย โอ้โห ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เขาผสมสีกัน ชงโคค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ เอ่อ แคนาค่ะ นี่ก็จะเป็นใบเฟิร์นค่ะ นี่ก็จะเป็นดอกสักนะคะ นี่ใบเฟิร์นให้สีม่วง สบู่แดง แล้วก็แต่งแต้มดอกก้นจ้ำค่ะ นี่ค่ะ ปีนนกไส้ขาวนะคะ ปีนนกไส้ขาวเนี่ยใบเขาจะไม่ให้สีส้มนะคะ แต่ว่าอีกชนิดหนึ่งใบเขาจะให้สีส้มสวยมากเนาะ แล้วก็จะสีส้มเข้มกว่านี้นะคะ ก็มีหลายชนิดอยู่เนาะ ปีนนกไส้ นี่ก็ใบสักจิ๋วที่ติดมากับดอกสักนะคะ นี่ก็ใบสบู่แดงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นใบไม้ชนิดใหม่นะคะ ยังไม่รู้จักชื่อเลยเนาะ เห็นฟอร์มสวยแล้วก็ใบแข็งๆ รอบที่แล้วลองเอามาทุบแบบสีติดสวยมาก ก็เลยลองเอามาทำเป็นงาน ecoprint แบบห่มสี ก็คือได้ใต้ท้องใบคือสวยมาก มาแล้วค่ะ ชมพูพันทิพย์ นี่ ผืนนี้ไม่ออกเขียวนะ ออกเหลือง พี่ๆค่ะ แปลกมากสูตรเดียวกันเนาะ อันนี้ก็มะยมหวาน อุ้ยที่หลุดไปแล้วนี่ก็จะเป็นทองอุไรค่ะ แล้วก็มะรุมจิ๋ว นี่ก็จะเป็นดอกก้นจ้ำค่ะ นี่ค่ะ ปีนนกไส้ น่ารักมาก ดอกก้นจ้ำเนี่ยคือเสียเวลามากเลยนะ ใช้เวลาเยอะมาก คือเราต้องไปเก็บ เก็บมาเสร็จแล้วต้องมาเด็ดดอกทีละดอกทีละดอกแล้วมาวางแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าวางเป็นช่อแบบนี้ก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่ก็จะเป็นใบแคนาค่ะ นี่ โอ้โห ขี้เหล็กเมกันสวยมากเลยค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นว่านเทวดา ว่านเทวดานี่คือสวยนะเนี่ย แต่ละผืนก็ให้สีไม่เหมือนกัน ทำไมแปลกมากเลยอ่ะ มันมีลุ้นทุกผืนอย่างเงี้ย <laughs> ตื่นเต้น ยิ่งทำยิ่งสนุกนะคะ move on ไม่ได้เลย คือทำแล้วแบบสนุกมาก แต่ตอนไปหาใบไม้นี่เหนื่อยเหมือนกันนะคะ <laughs> ต่อสู้กับสรรพสัตว์ต่างๆนานา แต่ผลลัพธ์ของเขาออกมาก็ชื่นใจหายเหนื่อย ที่หลุดออกไปแล้วนี่เป็นมะยมหวานนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นใบไม้มาใหม่เนาะ โอ้ยสวยมากเลยค่ะนี่ เขาจะมาเป็นช่อ ธัญญาก็ตัดเป็นช่อ แล้วก็ตรงนี้ก็แต่งด้วยมัดรุมค่ะ อันนี้ชมพูพันทิพย์ค่ะ นี่ก็จะเป็น อุ้ยใบอะไรไม่รู้เหมือนกันเนี่ยให้สี ให้สีออกส้ม สวยมากเลยอ่ะ สีส้มแกมน้ำตาล น้ำตาล น้ำตาลทอง อุ้ย อันนี้ยอดอ่อนแคนา สวยมาก เดี๋ยวขอแกะตรงไหล่นิดนึง เอาคุมปีกออกก่อน โอ้โห อันนี้ออกดำ ออก ออกน้ำตาลทอง แล้วก็มีสีดำ น้ำตาลอยู่ใต้ ใต้ท้องใบนะคะ ใบปีกใบนี้ นี่ ขี้เหล็กอเมริกัน สุวรรณพฤกษ์ค่ะ แล้วก็นี่ โอ้ อันนี้ก็ใบไม้มาใหม่ โอ้ย สวย มีปีก อือหือ ขออนุญาตปัดเอาเนาะ เพราะว่าใบไม้แกะยาก โอ้ โอ้โห <laughs> สวยมาก นี่เขาเล่นสีกัน อันนี้คนละน้ำตาลคนละโทน อันนี้มีเพลินใต้ท้องใบเยอะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลสวยอีกแบบหนึ่ง ก็จะมีเขียวม่วงเหลือง